ครับผมเสร็จเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับท่อระบบบายพาสนะครับผมแบบลิ้นไฟฟ้านะครับผมโปรโมชั่นโปรประชดของเรานะครับกับ D-MAX 2020 ป้ายแดงคันนี้นะครับจัดไปเรียบร้อยแล้วครับผม ชุดนี้ลดเหลือเพียง 6,000 บาทนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ติดตั้งหน้าร้านด้วยเพิ่มอีก 800 บาทเป็น 6,800 บาทนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนะครับราคานี้นะครับผม ป้ายแดงไม่รอช้าครับจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งให้เสร็จสับเรียบร้อยตั้งแต่หลังเทอร์โบนะครับยาวมาถึงพักท้ายนะครับพักท้ายเดิมยังอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับปิดระบบก็ยังจะเป็นท่อเดิมอยู่นะครับ รีโมทตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมเงียบดังสั่งได้เพิ่มลดได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูหน่อยครับ ผมขอปิดก่อนนะครับ เปิดนะครับ ปิดได้ครับค่อยๆเพิ่มเสียงทีละหนึ่งระดับได้ครับ1 2 3 4 5ประมาณ 4-5 ระดับครับแล้วก็สามารถลดได้ครับ4เบิ้ลครับเบิ้ล นะครับจนเงียบได้เลยนะครับผม เรียกว่าเงียบดังสั่งได้โอเคเลยนะครับผมระบบลิ้นไฟฟ้านะครับผมตัวท่อนะครับรับประกัน10 ปีเต็มนะครับผมสำหรับชุดระบบรับประกันอยู่ที่1 ปีนะครับมีปัญหาเปลี่ยนให้ทันทีนะครับไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเคลมให้เสียเวลานะครับผมมาถึงเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากสั่งไปติดตั้งเองนะครับผมเรามีวิธีการติดตั้งให้นะครับเป็นวิดีโอแล้วก็มีช่างที่ปรึกษาสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมโอเคนะครับฝากกันไปด้วยครับสำหรับเจ้าแรกๆต้นตำรับท่อบายพาสเลยนะครับผมโอเคครับฝากกันไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ